คือ Beauty Olympic มันเหมือนกับการแข่งกีฬา เพราะฉะนั้นอยู่บนเวทีปุ๊บทุกคนเท่ากันหมด ไม่ว่าจะมาจากประเทศไหนก็แล้วแต่ นะคะ นั่นคือ
การใช้เงินถึงหลัก 800 กว่าล้านนะคะ ในการทั้งซื้อลิขสิทธิ์ แล้วก็จัดแจงเรื่องราวต่างๆนะคะสำหรับเวที Miss Universe นะคะ Organization หรือว่า MUO นะคะ และได้เวทีการประกวด Miss Universe Miss USA และ Miss Teen USA มาครองแบบ 100% ด้วยนะคุณผู้ชม ถือว่าบรรลุเป้าหมายอีกขั้นของคุณแอน จักรพงษ์ จักราจุฑาทิพย์นะคะ ซึ่งเธอเผยว่าตลอด 71 ปีที่ผ่านมา Miss Universe มี Transgender แค่เพียงคนเดียว ที่มีโอกาสเข้าประกวดก็คือตั้งแต่ปี 2018 เลย คือคุณอังเคลาปอนเซ่นั่นเองนะคะ ตัวแทนจาก ประเทศสเปนค่ะ แต่คุณแอนซึ่งเป็น Transgender คนแรกที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ อยากเห็นอนาคตบนเวทีนางงามที่เปิดโอกาสให้กับทุกคนจริงๆ ตลอดจนสาวงามที่มีครอบครัวและมีลูกแล้ว สามารถเข้าประกวดได้ถ้ายังมี passion นะคะ แต่ยังคงมาตรฐานเวทีนางงาม ที่ผู้เข้าประกวดต้องสวยพร้อมใช้ และอายุไม่เกิน 27 ปีค่ะ
ให้มันกลายเป็น one universe คือทุกคนเท่าเทียมกัน ถึงแม้จะเคยแต่งงานมาแล้ว หย่าร้างแล้วก็สามารถเข้าได้ เพราะทำไมรู้ไหมฮะ ถ้าผ่านการมีสามีมาแล้ว แต่ว่ายังสวยจึ้งอยู่และยังปังอยู่แล้ว why not ฮะ จะเก็บตัวอยู่บ้านทำไมคะ Trans women ก็สามารถเข้าได้ นี่คือสิ่งที่เราสามารถพูดได้เลยนะคะว่า เป็นเวที แรกเวทีเดียวของโลก ที่อนุญาตให้มันเกิดคำว่า one universe หรือว่าความเท่าเทียมกันของสิทธิ ความเป็นมนุษย์และความเป็นผู้หญิง ที่จะสามารถขึ้นมาเฉิดฉาย สร้างความศรัทธาให้กับคนทั่วโลกได้เหมือนกัน
อีกความคาดหวังคือการใช้เวทีประกวดหารายได้เข้าประเทศด้วยนะคะ ด้วยการสร้างซอฟต์พาวเวอร์จากการจัดประกวด Miss Universe ระดับโลกในประเทศทุก 2 ปี ใช้วัฒนธรรมการแสดงต่างๆบนเวทีค่ะ แล้วก็จะ present สถานที่ท่องเที่ยวผ่านการเก็บตัวด้วย แล้วก็ยังมีเรื่องรายได้จากการขายลิขสิทธิ์ระดับประเทศนะคะ รวมถึงลิขสิทธิ์จากประเทศเจ้าภาพนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังมุมมองนี้กันค่ะ
ตั้งแต่ยุคของ ประธานาธิบดีทรัมป์ จัดทุกๆ2 ปี ที่อเมริกา มันเป็นไปได้อะ ถ้าสามารถจัดที่เมืองไทย ทุกๆ2 ปี เพื่อที่จะให้ซอฟต์พาวเวอร์ของเราไปทั่วโลก แล้วก็ให้ tourism เข้ามา ถ้าเป็นไปได้มันจะ wonderful มาก แล้วมันก็ เป็นประโยชน์ต่อคนไทยทุกคนค่ะ สร้างรายรับ International Reserve ของประเทศอ่ะ เกิดมาจาก Tourism อันดับหนึ่ง อันดับสองคือข้าว เรามีเงินไหลเวียนกันในประเทศ ถึงแม้จะเกิด recession หรือ inflation ทั่วโลก ค่าเงินของเรา จะอ่อนไปเรื่อยๆ แค่ไหนก็ตาม การส่งออกของเรา จะปวกเปียกแค่ไหนก็ตาม ทั่วโลกจะเกิดวิกฤตการณ์อะไรแค่ไหนก็ตาม แต่พี่ไทยยังคงอยู่แข็งแรงตลอดกาลตราบจักรวาล เพราะ tourism ค่ะ
การปิดดีล Miss Universe ของแอน จักรพงษ์นะคะทำให้ปัจจุบันมีคนไทยเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์การประกวดนางงามระดับแกรนด์สแลมถึง 2 เวที ซึ่งทั้ง 2 เวทีมีแฟนติดตามทั่วโลกค่ะสำหรับการประกวด Miss Universe 2022 จะจัดขึ้นในวันที่ 14 มกราคม 2566 นะคะ ที่เมืองนิวออร์ลีนส์รัฐลุยเซียนา ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ และจะใช้ทีม production จากประเทศไทยทั้งหมดเลยนะคะ ในการถ่ายทำรอบ final เป็นอีกสิ่งที่คุณแอนต้องการให้ทั่วโลกได้เห็นถึงความสามารถเห็นฝีมือของคนไทยนี่แหละค่ะ ว่าเราเนี่ยพัฒนาไม่แพ้ใครจริง ๆ แล้วก็เป็นอีกทางในการไปเอาตังค์กลับบ้านมานะคะ